สิ่งที่ปรารถนานะฮะ
โอ้ค่ะ ดอกจะอยู่นี่ นี่ โอ้ งามเลยค่ะ ติดเนาะ โอ
ใหญ่เล้ยดอกนี้นะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกันในป่าในดอยคือเก่าแล้วเนาะ <laughs> คนหาเห็ดเนาะ
เลาะป่า <laughs> เลาะป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวเน็ตบ่าวรถค่ะอีสานพาลุยลุยทุกหมายเนาะค่ะกะไม้เก่าคือเก่าเด้อจ้ะอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเนาะค่ะบางคนเพิ่นกะเขามารับชมใหม่ก็บ่ฮู้ว่าสาวเน็ตเก็บอยู่ไสเนาะค่ะสาวเน็ตเก็บอยู่พะเยาจ้ะเป็นคนบุรีรัมย์ค่ะแต่ว่ามาอยู่พะเยาเนาะค่ะบ้านบ่าวรถจ้า15ปีแล้วค่ะจะได้กะมื้อนี้ก็ไปลุ้นนำกันเนาะ
<laughs> ก็ต้องอยู่ในดอย
เห็ดห่างแห้งค่ะพี่น้อง
สิได้หลายปานใดเฮาก็
หายากค่ะมื้อนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กะนำไปลุ้นนำกัน
ไปลุ้นไปชมกัน
สิได้บ่เห็ดมื้อนี้ หายาก
ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ในการติดตามรับชมก็ขอบคุณ อย่างหลายๆครับ
กอแดงค่ะพี่น้อง ดอกแรกของเรา โอ้ดอกนี้งามค่ะพี่น้อง
อย่างนี้คือเนาะ
แต่เสียดายเนาะ ดอกน้อยค่ะ
สุดยอดของเห็ดงามอีหลีได้อดอย
เพราะว่าเป็นเจ้าพญาแห่งป่า ก็คือกอแดงค่ะ
เมียน
สวยๆเลย ค่ะ หน่อย หนึ่งจุ่มค่ะ เหลืองค่ะ ผึ่งเหลืองจ้ะ ลงละดอกค่ะ งูบานค่ะ
ดังโป๊ะเลยอ่ะ
หนึ่งดอกจ้ะกรอบๆ โถ
สิ่งที่หา
น้อง
รอคอย ปรารถนา
ตอนนี้พอแล้ว
สิ่งที่ปรารถนานะฮะ
โง่ค่ะ ดอกจะอยู่นี่ นี่ โอ้ งามเลยค่ะ อีกเนาะ โอ
ดอกใหญ่เลยดอกนี้นะ
้
ใหญ่งามๆครับ
ไปเก็บกันค่ะ เริ่มเก็บไปทำกันค่ะ จูมสวยๆค่ะพี่น้องหาจูมค่ะเยอะนี่ ละโงกขาวด้วยจ้ะ หรือว่าทางสามีเพิ่นสิเอิ้นเห็ดมงกงค่ะ แต่ว่าเห็ดไข่ขาวนั่นจ้ะ เอิ้นได้หลายชื่อ บางทางอำเภออื่นเพิ่นก็สิเอิ้นเห็ด จุโลบ่เห็ดหยังก่อน
เจโล
เห็ดจุโล <laughs> โอ้หลายชื่อค่ะ แล้วแต่พื้นที่เนาะแต่ภาษา
นั่นแหละแต่คนพื้นเมือง
อีสานบ้านเฮาเพิ่นก็เอิ้นเห็ด ละโงกขาวล่ะจ้ะ อุ้ยงามคักค่ะ
นี่ก็ไข่ห่านไข่ขาว
แม่เฮ็ดเฮาแม่สิพ่อแกงว่าบ่แบบนี้ ย่างมาเครื่องดอยแล้วเด้อค่ะ
ผลงานได้ส่ำนี้
เดี๋ยวไปแกงให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกแล้วเด้เนาะเฮ็ดหน่อยๆนี่
ที่ได้ฟูบกว่านี่
จัก
ย่างไปอีกนี่ ฮะ
<laughs> ลุ้นนำกันเรื่อยๆ
ไป
ไปจังไดลูกพี่ <laughs> นาคือใช้ไม้แท้มื้อนี้ เอาเชิด
ต้นมอยบ่มี
แต่ว่า
ได้แกงหนึงแล้วนะ
แกงหนึ่งพี่น้อง
ได้แกงหนึ่งอยู่
โอ้เด็กแกงนี่เหรอค่ะ
อ
ไอ้ของเฮา
ยุงกัด
ืม
บารถ อันนี้เห็นว่ารถหิวตาพี่น้องเอ้ย
สุดท้าย
นั่นนะ
อุ้ยสวยๆ
ถ้าเขาไป
เขาสิไปจังได
แกงต่อเนาะไม่จะได้
เขาสิไปต่อหรือสิไป
มื้อนี้
ทำแกง <laughs> น้องใหม่ให้หากับว่ามีพี่น้องโอ้
ยุงก็หลายหลาย
ดอกงามอยู่เด้เนาะ
ได้หน่อยหลายเลย
จักสิไปจังไดอะไรกะ
ให้แต่มือสมัครเล่นเขาเก็บมืออาชีพแล้วบ่ได้เก็บ
หารุ่นไปน้ำกันค่ะพี่น้องสิเมียบ้านหรือสิไปดอยไหมเนาะ
จะได้ไปแกง
ไปแกง
ไปแกงเห็ดเนาะกลับบ้านเด้อ
ไป หาหน่อไม้แกงมา
จักแต่หาเปลี่ยนใจหาพ้อดอยงาม
บ่หาหน่อไม้แกงแล้วแกงเห็ดคักๆนี่เนาะ
แกงเห็ดกะกะกะสิ
หาพ้อป่างามๆดอยงามสิพาขึ้นใหม่อยู่เนี่ย
ไปหันว่ารถ แวะไปเรื่อยๆเนาะ
ไป
ไปทางไหน
ไปเบิ่งก่อน
ไปทางหน้า ไปหัน
นะ
มันหกไงค่ะ
เอ้ ย
เก็บอ่างลุงเฉิดกัน
ได้
เบื้องหลังเขาเก็บเห็ดเขา
ฮะเบื้องหลัง
พวกเมียคนนี้เขาบอกกันม่วนเลยพี่น้อง
กำลังว่า
ครับผม
อ้ายอย่างเดียวเลย
แม่นเนาะแม่น้อง
สาวนี่เก็บเห็ดพี่น้อง
เห็ด
โดนจิได้ถ่ายทีนึง
นะ
เพราะว่ามื้อนี้ว่างแห้งนะ
<laughs> วางแห้งแห้งเห็ด
ฮะ
ว่างแห้ง
เอ้ ย
คนไทยเนี่ยแหม
มันในเงี้ยหน่อยโซโซโซอยู่โอ้เงยแห้งวะ ไหน นั่น ใส่ไข่
น้องมันได้10 มันได้10 นาที
นั่นอย่าบ่สาว แม่นอยู่บ่ คือบ่เห็น โหนั่น
นี่ ไก่ละโงกขาวจ้ะ วันนี้เห็ดอึดแห้งแห้งค่ะพี่น้อง ให้พวกแกงก็ดีนะมื้อนี้นะ สามดอกค่ะ
ขาวจุนปูน
อือหือ แต่ตารางหินนะพี่น้อง
เห็นบ่
อือหือ โอ้ยมื้อนี้ทั้งร้อนทั้งเอาค่ะ
ฮ้อนแฮงเนาะ
บ่มีลมเลยเนาะ ลมบ่เป่าบ่ทูเลยค่ะ เอาคัก ฝนก็จักสิมาอีกบ่บุนี่
มาตื่นมา
เฮ็ดกะ <laughs> เฮ็ดกะสภาพจักสิล่ะค่ะ ห้างแห้งมื้อนี้ มื้ออื่นจักสิไปหาไสค่ะพี่น้อง
ทั้งดอกใหญ่ทั้งดอกน้อยเนาะ
โอ้โหเลยเนาะ เนี่ยสามดอกงาม
ก็แดง มันจุ่มบู้จุ่มงามบักอย่างใหญ่เลย
จูมค่ะ โอ้ยยางสองปลาแล้วค่ะพี่น้อง ในปลาละสามดอก
เอ้ย
พูดเลย
ยังคือเฮ้ย
เฮ้ย พี่ก็เฮ้ยก็เฮ้ย
ฮ้อน ฮ้อน
เอ้า
คือเฮ้ยเฮ้ยฮอนนี่คือเห็ด
บ่ได้หุยเฮ็ดอะ
เดี๋ยวไปพบกันอยู่บ้านเนาะอันนั้นของลุงไง
ปา ได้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 หือ
เฮ้ย
บ่ได้มาแต่ไส
เอานี่
เนี่ย
ได้น้ำกันอีกละ
อันนี้ฉันเดี๋ยวไปพบกันอยู่บ้านเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิแกงสู้กินอีกเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวฉันสิแกงเส้นหน่อไม้ค่ะ
เอ้ ย
สวยงาม
พอดีเนาะอิ่ม
นิดนึงละ
ยิ้มเลย
ไป
อี
โอ้ยเดี๋ยวให้เศร้าเมื่อยก่อนเนี่ยเถอะ
อิ่มหนึ่ง
อย่าฝ่าอะไรเถอะ
<laughs> พบกันอยู่บ้านค่ะพี่น้อง
ไอ้เงี้ยคือบ่ย่อยคือมึงหันนี่
โอ้ย
ฮะ
ยางตายออก
มื้อนี้ฮ้อนแห้งเนาะฮ้อนแห้งแดด
เอาขนาด
เอาฝนสิตกอีกบ่
ไปเศร้าเมื่อย
ทำไมก็
เศร้าเมื่อยซะก่อน
ดื่มน้ำปัสสาวะกัน
ปลาแหละ
มันวันอาทิตย์เด้อพี่จิ๋มโทรศัพท์บอก
ฮะ
วันอาทิตย์
ฝนตก
ครับจบคลิป
ฝนมาอีก
ถ้ากินน้ำ นางเอก ช่องอีสานพาลุย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโยกนับบังหู
เอ้ยตบกับตบอีเนาะ
บ่
ใส่น้ำยะนางจ้ะ
โอ้เขียวปื้อปื้อ
เป็นยาเด้อค่ะพี่น้องยานางต้านมะเร็งค่ะ ยาคนโบราณพาเฮากินนะจ๊ะ ได้แล้ว
กรองนิดนึง
ตั้งหม้อน้ำยะนางให้เดือดค่ะเดี๋ยวจังใส่พริกใส่ตะไคร้ลงไปเนาะ น้ำยะนางเข้าเดือดแล้วค่ะก็จะเป็น เครื่องแกงเนาะค่ะใส่ลงไปเลย ต่อไปค่ะพี่น้องจะเป็น เห็ดเด้อจ้ะ ใส่เห็ดไปก่อนหน่อไม้ ฝนกระตกค่ะฟ้าห้องอยู่หึ่มๆอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวรอให้เห็ดเดือดจักหน่อยเนาะค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ค่ะโอ้ยได้ยินเสียงฟ้าบ่ค่ะ แต่ย้อนมันฮ้อนแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ ฮ้อนเอ้าค่ะค่ะอยู่ป่า ตามด้วยหน่อไม้เด้อจ้ะ
อยู่ได้เลยเหงื่อแตกซกๆนะ
ปรุงรสด้วยผงนัวจ้ะ ปลาร้าช้อน น้ำนัวจ้ะนัวน้ำปลาร้าเนาะค่ะ ขาดบ่ได้เลยวัตถุดิบสำคัญของแกงหน่อไม้ หัวใจเลยค่ะของอาหารอีสานเนาะ
ใส่หลายเด้
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง
เฮ้ย
เห็ดระโงก ทั้งดอกค่ะ หอมๆเลย
อืม
ดอกสุดท้ายค่ะชะอม หอมค่ะหน่อไม้เนาะขาดบ่ได้ค่ะก็คือชะอมค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดค่ะพี่น้อง ร้อนๆเลย แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเด้อจ้ะ หอมชะอมหวานเห็ดป่าจากธรรมชาติ ไข่เห็ดละโงกค่ะพี่น้อง โอ
เมนูพร้อม้เสิร์ฟครับ
มันร้อนเลยเนาะ
อ้าปากใหญ่ๆ
<laughs> ร้อนๆเลยค่ะ
อืม
โอ้เห็ดนี่ต้องปล่อยให้เย็นสักพักเนาะถึงกินได้เนาะเพราะว่าเขาจะร้อนข้างในค่ะ
เออ
หวานเห็ดกลิ่นหอมรสชาติเห็ดป่าค่ะสดๆ อันนี้ก็แกงเห็ดเป็นที่เรียบร้อยเด้อค่ะ แกงเห็ด แกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด อันนี้เป็นจุ่มระโงกค่ะพี่น้อง กินบ่จุ่มระโงก กินบ่ แม่ให้กินก่อนนะ กัด อึ๊บ <laughs> แม่ พ่อกับแม่ไปเก็บเห็ด ลูกก็มักกินเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง กินได้ทุกอย่างค่ะ อันนี้จะเป็นเห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดเผิ้ง มันหวานกรุบๆ กรอบๆ แล้วจ้ะ ไอ้เบิก
จะมีชุดไปเยอะ
<laughs> มื้อนี้เช้านี้ก็ได้ไปเก็บเห็ดเนาะค่ะ เห็ดก็ห่างๆ ได้มาหน่อยๆ ค่ะ ก็เลยมาแกงใส่หน่อไม้ค่ะ สู่พี่สู่น้องกินเนาะค่ะ สู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> สาวเห็ดกับน้องป้องเป็นผู้กิน อันนี้เห็ดกอแดง หอมบ่ แต่ถ้าชอบถ้าใช่ค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ อีสานเน้นเด้อจ้ะ อีสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะ คลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนละเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจจ้ะ ทั้งกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะ จะได้ก็ฝากติดตามให้นำค่ะ อีสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า มื้ออื่นก็บ่แน่ใจว่าจะได้ขึ้นดอยบ่เนาะค่ะ ฝนตกค่ะ จะได้ก็ติดตามรับชมต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ เฮาสิพาไปเฮ็ดหยัง ไปได้อิหยังเนาะ จะได้ก็ คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเนาะน้องปองเนาะ ก็สิกินข้าวค่ะ <laughs> ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ